สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ของแต่งอีกหนึ่งชิ้นที่ผมทำมาวันนี้ คือที่ผมเปลี่ยนมาเลยนะ นี่เห็นไหม นี่เลยครับ สายคลัตช์ระฆังทอง อันนี้ผมรู้แล้วความลับระฆังทองนี่ก็บอกว่าทนจังทนจังทำไมทน ไม่ทนได้ไง สายเส้นข้างในอ่ะเป็นที่เป็นสายสลิงข้างในเนี่ย เส้นเบ้อเร่อเลยใหญ่กว่าของเดิมเยอะ จะเห็นไหมเนี่ย นี่ดู ใหญ่มากเห็นป่ะ ใหญ่ มันถึงทน ผมถึงว่านะว่าบอกระฆังทองทน สาเหตุนี่คือใหญ่กว่าของเดิมเยอะ ตอนแรกผมจะทำคลิปใส่นะ แต่ทำไม่ได้ข้างบ้านเปิดโอ้โหเพลงเสียงดังก็เลย เอาวะใจร้อนด้วย ใส่เลย ตอนผมใส่นะผมก็ถอด ปรับไอ้ตัวนี้ออกก่อนเนาะสองตัวเนี้ยปรับออก ปุ๊บก็ปลดไอ้นี่ออกปลดไอ้ตัวนี้ออก พอปลดออกปุ๊บผมก็ดึงสายเดิมออก แล้วก็มาใส่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมก็ลากสายลงมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แต่ผมดึงไม่เข้า ผมก็เลยต้องคลายน็อตสองตัวนี้คลายตัวนี้ออกมาหน่อยนึงแล้วปลดตัวนี้น็อตตัวนี้ออกมาเลยแล้วก็ง้างตัวนี้ขึ้น เพื่อให้ใส่สายตัวนี้ได้ ตอนผมใส่นะ มันก็พอดีพอดีครับถามว่าใส่แล้ว เป็นไง ผมว่าคลัตช์มันนิ่มขึ้นนะบีบนิ่มขึ้น แต่การเข้าใจของผมนะว่าทำไมมันนิ่มขึ้นเพราะสายมันไปตรงๆครับ ความคิดผมนะเพราะสายมันไปตรงๆนี้มันก็เลยนิ่มขึ้นเพราะอันเดิมอะของเดิมอะมันหักลง มันงอลงงี้ใช่ไหม แล้วทุกคนมีของเดิมใจอยู่ก็น่าจะรู้ว่ามันงอลง มันก็เลยแบบดูแข็งๆไงผมคิดนะความคิดผม เนี่ยนิ่ม นิ่มครับ โอเคเลย แต่ตอนนี้ผมก็คงจะหยุดแต่งพักนึงก่อนนะ <laughs> โควิดมาแล้วครับไม่ได้ทำงาน ก็คงได้แค่นี้ไปก่อน ถ้ามีคลิปอะไรแบบผมซื้ออะไรมาเพิ่มผมก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึง แต่ตอนเนี้ย มีคนถามมาทักแชทมาถามผมพี่ซื้อปั๊มของอะไร พี่ใส่ปั๊มของอะไรปั๊มเดิมเนี่ย ผมบอกเฮ้ยผมใส่ของปั๊มเดิม แค่ผมทำสีก็ติดโลโก้ Brembo นั่นเอง นั่นแหละปั๊มเดิม หน้าก็เดิม หน้าก็เดิมครับแค่ทำสี เพราะว่าสีเดิมมันดำอ่ะผมว่ามันกลืนกันผมก็เลยทำสี ของซามูไรเขาเรียกซามูไรเบอร์ เงินประกายถ้าผมจำไม่ผิดนะเงินประกาย มันก็กลายเป็นเงี้ยมันไม่รู้มันเป็นสีเงินหรือไงผมว่า ชื่อกระป๋องมันเงินประกาย ผมก็เลยทำคลิป บอกด้วยเลย ผมก็มีแค่เนี้ยครับผมมารีวิวสายคลัตช์ แต่ผมว่าใส่แล้วมันก็ครบนี่ครับมันก็สวย แต่วิธีใส่ก็คือน่าจะ ต้องถอดเปลือกนี้ออกนะ ถ้าดึงสายตัวนี้มาใส่ได้ ก็โอเคถ้าดึงไม่ได้ก็ควรถอดเปลือกชิ้นนี้ออก แล้วก็คลายน็อตให้ดีแล้วก็ค่อยตั้ง เพราะตัวนี้มันดันไปไม่สุดตอนที่ใส่มันติดนิดหน่อยอีกนิดเดียวอ่ะจะใส่ได้ผมก็เลยต้องปลดน็อต2ตัวนี้ โอเคครับมีอะไรทักมาถามได้เข้าใจตรงกันเนาะ สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมครับ